เรื่องที่หนึ่งก็คือ ตัว จิตเนี่ย เขาไม่ได้มีดวงเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องกังวล กับจิตแต่ละขณะ เราก็ไม่ต้องดึงกลับ เราก็ไม่ต้องคอย ที่จะวิตกกังวล จิตเนี่ยเขาเกิดดับทีละดวงทีละดวงเนี่ยเรื่องที่เราต้องเข้าใจ เวลาเรามีความคิดเนี่ยมันก็เกิดดับดวงหนึ่ง เราก็ไม่ต้องดึงกลับ แต่ถ้าเรารู้ทันความคิดดวงนั้นน่ะ นึกออกไหม จิตดวงต่อไปเนี่ยเขาจะมีชื่อใหม่ว่าจิตผู้รู้ นึกออกไหม แต่ถ้าเกิดจิตที่โกรธไปแล้วดวงที่หนึ่ง จิตที่ดึงกลับดวงที่สอง แล้วเราก็รู้ทันการดึงกลับจิตดวงที่สามเนี่ยก็จะเรียกว่าจิตผู้รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราภาวนาผิดพลาดเนี่ยเพราะว่าเรา มีจิตอยู่ดวงเดียวนี่คือความเข้าใจผิด แล้วเราก็อาลัยอาวรณ์ กับจิตดวงที่เกิดขึ้นแล้ว จิตดวงที่อาลัยอาวรณ์ก็คือจิตดวงที่สองนี่แหละ ที่อาลัยอาวรณ์จิตดวงที่หนึ่งเนี่ยจิตดวงที่สอง พออาลัยอาวรณ์ก็เกิดความทุกข์ระทมจิตดวงที่สามก็อาลัยอาวรณ์จิตดวงที่สอง ที่เกิดความทุกข์ระทม จิตดวงที่สี่ก็กังวลกับจิตดวงที่สาม ถ้าเรารู้ทันสภาวะเนี่ยรู้สัมมาทิฏฐิเนี่ย ว่าจิตเนี่ยมี ไม่ได้มีดวงเดียว มันเกิดดับทีละดวง เราก็จะคอยรู้ทันจิตที่เกิดขึ้นแล้ว ตอนที่รู้ทันจิตที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าจิตผู้รู้ จิตผู้รู้ จิตผู้รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเริ่ม ภาวนาเนี่ย เราเริ่มหัดมีความรู้สึกตัวเนี่ย นึกออกไหมเรากำลังสร้างจิตผู้รู้ขึ้นมา จิตผู้รู้ก็เกิดขึ้นได้สองแบบ รู้ทันสภาวะของจิตที่เกิดขึ้นแล้วโกรธดีใจเสียใจนึกออกไหม หรือไม่ก็ รู้สึกที่ตัวสภาวะเอง คือรู้สึกขึ้นมาเองจิตผู้รู้ก็เกิดขึ้น ตอนที่รู้สึกขึ้นมาเองก็แปลว่าจิตเนี่ยเผลอไปเราไม่รู้เรารู้ทันจิตที่ กำลังเกิดขึ้นก็คือรู้สึกตัวการรู้สึกตัวก็คือจิตผู้รู้การที่รู้ทันสภาวธรรมก็คือจิตผู้รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากจะภาวนาก้าวหน้าเราต้องรู้ว่าจิตเนี่ย มี หลายดวง แต่มีดวงเดียว งงไหม แต่ไม่ได้มีดวงเดียว จิตมีทีละขณะ ทีละขณะ ทีละขณะ นึกออกไหม มีดวงเดียว แต่มีหลายขณะ นึกออกไหม แต่ละขณะก็ไม่เหมือนกัน แต่เหมือนกันโดยความเป็นจิต เพราะฉะนั้นเวลาเราคิดมากเนี่ย ที่เราคิดมาก เพราะเราคิดมากกับความคิดมากในจิตดวงที่แล้ว แต่ถ้าเรามีจิตผู้รู้เนี่ย เราจะรู้ทันจิตที่คิดมาก จิตดวงนี้ก็คิ้วก็จะคลายขึ้น ตอนที่เราเห็นสภาวธรรม ตอนที่เราเห็นจิตที่คิดมากเนี่ย ถ้าเราไม่มีจิตผู้รู้เนี่ย จิตดวงต่อมาเนี่ยจะคิดมาก จิตดวงนั้นน่ะไม่คิดมากหรอก จิตดวงต่อมาเนี่ย ที่เราไม่รู้ว่ามันมีคนละดวงกันเนี่ย เราก็จะคิดมากต่อจิตดวงที่หนึ่ง นึกออกไหม พอเราอยากแก้ไข นึกออกไหม จิตดวงที่สามก็จะเซ็ง จิตดวงที่สองก็ไม่หายสักที การรู้ทันสภาวธรรมเนี่ย ก็คือทำให้เราเนี่ย รู้เท่าทันจิตแต่ละขณะ แต่ละขณะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ทุกข์น้อยลง ความทุกข์เนี่ยเกิดขึ้นจากการที่เราคิดว่าจิตมีดวงเดียว เมื่อเกิดอารมณ์อะไรแล้วต้องแก้ไข เมื่อเกิดอารมณ์อะไรแล้วต้องพยายามเข้าไปจัดการ หรือหลงเข้าไปอยู่ในอารมณ์นั้น เราก็เกิดความกังวลใจ เพราะฉะนั้นจิตมีกี่ดวง จิตมีกี่ดวงไม่รู้ แต่จิตไม่ได้มีดวงเดียว นึกออกไหม ถ้าเราคิดว่าจิตมีดวงเดียวนะ เราจะคอยบังคับจิต สมมุติว่าเราปวดขา เราจะบังคับจิตไม่ให้ปวดขา สมมุติว่าเราคิดมาก เราจะบังคับจิตไม่ให้คิดมาก สมมุติว่าเราไม่สบายใจ เราจะบังคับจิตให้สบายใจ แต่กลับกันเนี่ย ถ้าเราอยากจะ นึกออกไหม ภาวนาเป็น การภาวนาเป็นก็คือการที่เรารู้ทันสภาวธรรม คอยอ่านสภาวธรรม จิตดวงที่แล้วเนี่ย ปวดขา จิตดวงที่แล้วกังวลใจ พอรู้ทันสภาวธรรม จิตดวงหน้า จิตดวงนี้ก็กลายเป็นอะไร จิตผู้รู้ เนี่ย จิตผู้รู้ อันนี้เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องอะไร เรื่องอะไร
จิตไม่ได้มีดวงเดียว
จิตไม่ได้มีดวงเดียว เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปทำอะไรกับจิตที่เกิดขึ้นแล้ว คอยรู้ทันสภาวธรรมให้ได้ แค่นี้เองเราก็จะเริ่มที่จะภาวนาเป็น ทีนี้เรื่องที่สองเนี่ย ถ้าเราอยากจะภาวนาเป็นเนี่ย เราต้องอ่าน นึกออกไหม หรือเราต้องมีความรู้สึกในสภาวธรรม เราต้องอ่านสภาวธรรมให้ออก เมื่อกี้รู้แล้วใช่ไหม ว่าจิตเราทำไม มีดวงเดียว อ่ะ ลองมองมาที่พระอาจารย์ มองมาเลย มองมาเสร็จแล้ว อ่ะ รู้สึกตัว จบ อ่ะ ได้ยินเสียงพัดลมไหม อ่ะ ฟังเสียงพัดลมก่อน อ่ะ รู้สึกตัว รู้สึกเป็นไม่เป็นไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยเนี่ยไม่ได้ฟังเสียงพัดลม นึกออกไหม เอามือบีบกันไว้ รู้สึกที่เอามือบีบกันไว้ก่อน เอามือบีบกันไว้ เอามือบีบกันไว้ อ่ะ ทีนี้รู้สึกตัว ตอนรู้สึกตัวเนี่ย เขาอ่านกันไม่ได้ แต่ถ้าเราอยากจะภาวนาเป็น เราต้องหัด เขาพยายามจะหัดเรานะเนี่ย ไม่มีใครเขาสอนขนาดนี้หรอก เนี่ยขณะที่ พระอาจารย์พูดจำประโยคที่พระอาจารย์พูดให้ดี นึกออกไหม จำประโยคที่พระอาจารย์พูดไว้ให้ดี อ่ะ รู้สึกตัว นึกออกไหม เอามองมาที่แสง มองมาที่บอร์ด มองมาที่บอร์ด ทีนี้รู้สึกตัว อ่ะ ทีนี้หายใจเข้าออก หายใจเข้าออกไปเรื่อยๆ หายใจเข้าออกไปเรื่อยๆ อย่าหยุด อ่ะ แล้วรู้สึกตัว ใครทำเป็นบ้าง ยกมือหน่อย ไม่เห็นต้องยากเลย เขา เขา อ่ะ กินข้าว อ้าปาก เอากลืน ใคร อ้าปากเป็นบ้าง ใครกลืนเป็นบ้าง เอ้า ลืมสั่งให้เคี้ยวเหรอ โอเค เคี้ยว อ่ะ ทีนี้เอามือขวานะ ลูบมือซ้ายไปเรื่อยๆ ลูบเบาๆ มือซ้าย ลูบมือซ้ายอย่างเงี้ย ลูบมือซ้ายไปเรื่อย ลูบมือซ้าย ลูบมือซ้าย ลูบไล้อ่ะ ลูบไล้ ลูบไปเรื่อย พอ พอลูบไล้เสร็จ อ่ะ รู้สึกตัว รู้สึกไหม ก็ไม่รู้สึกนั่นแหละ คือรู้สึกตัว เพราะมันไม่รู้สึกที่ลูบไล้ละ มันไปรู้สึกตัว เนี่ยเขาเรียกความรู้สึกตัว นี่เขาเรียกการอ่าน สภาวธรรม การถ้าอ่านความสภาวธรรมได้ก็คือจะหัดมีความรู้สึกตัวในสภาวธรรม นึกออกไหม หัดมีความรู้สึกตัวในสภาวธรรม เห็นไหม เรื่องที่หนึ่งเนี่ยเขาพูดว่ายังไง เขาพูดว่าจิตเนี่ยไม่ได้มีดวงเดียว ถ้าเราคิดว่ามีดวงเดียว เราจะพยายามจัดการสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว แต่ พอเราเข้าใจแบบนี้แล้ว เขาก็พยายามจะให้เราหัดรู้สึกตัว ความรู้สึกตัวไม่ได้ไปรู้สึกตรงที่สิ่งที่เกิดขึ้นนะ แต่ความรู้สึกตัวเนี่ยรู้สึกหลังจากที่เรารู้สึกมีสิ่งที่เกิดขึ้น พอมีอะไรเกิดขึ้นเราหัดรู้สึกตัว เห็นไหม เราหัดรู้สึกตัว เรากำลังสร้างจิตทำไม จิตผู้รู้ขึ้นมา นึกออกไหม สร้างจิตผู้รู้ขึ้นมา อ่ะ เรายิ้ม ยิ้มในใจ ยิ้มที่ปากเลย อ่ะแล้วเรารู้สึกตัว แค่นี้เอง เอาพอรู้สึกตัวยัง อ่ะตอนเนี้ยตอนเนี้ย ให้เราเห็นว่าเรานั่งอยู่ตอนนี้เรานั่งอยู่ ตอนนี้เรานั่งอยู่ อ่ะรู้สึกตัว นั่นแหละเขาเรียกว่าความรู้สึกตัว งงไหมลุงสุวิทย์ คุณคุณจะหาเจอหรือไม่เจอไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยเรารู้สึกตัวแล้ว เมื่อกี้เราเห็นว่าเรานั่งอยู่ใช่ไหมเนี่ยเราเห็นว่านั่งอยู่อย่างนี้แล้วเขาก็สั่งเราว่ารู้สึกตัว คุณจะทำแบบไหนก็ได้นั่นเขาเรียกกันรู้เนื้อรู้ตัว มันไม่มีข้อจำกัดไม่มีซ่อนเร้นไม่มี ท่าทางไม่มีแพทเทิร์นความรู้สึกตัวคือความรู้สึกตัว ถ้ารู้สึกตัวก็คือจบ แต่แต่การรู้สึกตัวของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน อ่ะตอนนี้นั่งท่าไหนแล้วพอสไว้เลยพอสไว้หยุดไว้ อ่ะรู้สึกตัว เนี่ย แค่หัดรู้เนื้อรู้ตัวไปเรื่อยหัดมีความรู้สึกตัวไปเรื่อยนึกออกไหม ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้มัน ยากกว่านี้ ทำไม่เป็น นึกออกไหม เอาทำหน้าดุใส่พระได้ทำหน้าดุทำทำหน้าดุใส่พระ ทำหน้าดุใส่พระอ๋อพระสุคนชำนาญทำหน้าดุใส่พระ อ่ะทีนี้รู้สึกตัว บางคนรู้สึกตัว ไม่เป็นก็หายใจ นึกออกไหมบางคนรู้สึกตัวเป็น นึกออกไหมแต่ไม่รู้ว่ารู้สึกตัว ก็ไม่เป็นไร พอเขาบอกให้ทำหน้าดุใส่พระเสร็จแล้วรู้สึกตัว นั่นแหละเขาเรียกรู้สึกตัวคือทำอะไรไม่ถูกอันนั้นนะเขาเรียกรู้สึกตัวแล้วแต่ว่า เราเข้าใจว่า ใช่หรือเปล่านะ <laughs> คือตอนที่ทำหน้าดุใส่พระเนี่ยจิตดวงที่ไหน จิตดวงที่หนึ่งใช่ไหมทำหน้าดุใส่พระเสร็จแล้วแล้วพอรู้สึกตัวเนี่ยมันกลายเป็นจิตดวงที่สองแปลว่าเราสนใจจิตดวงที่หนึ่งไหมเนี่ยเขาเรียกหัดรู้สึกตัว เคยมีใครสอนไหมพระนุ ไม่เคยนะ ก็ดีแล้วล่ะ นึกออกไหม กลับไปกุฏิจะได้กราบหมอนทุกวันนึกออกไหมถ่ายรูปพระไปกราบ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกตัวไม่ยากเลย เอามือขวาจับผมเอามือขวาจับหัวไว้ แล้วก็ลูบไปที่หัว ลูบลูบลูบ อาทีนี้รู้สึกตัว แค่นี้เอง งงไหม รู้สึกตัวมันก็พอเขาสั่งรู้สึกตัวเขาพยายามจะเป็นเราให้มากที่สุดที่เป็นคนภาวนาเขาทำอย่างนี้มาเลย พยายามเป็นเรามากที่สุดก็คือทุกครั้งที่เขาทำอะไรเนี่ยเขาหัดรู้สึกตัว นะบางที ที่เราช้าเพราะพอเราทำอะไรเราไปดูมือที่ลูบอยู่มันก็หลงเข้าไป ไหลเข้าไป เห็นไหมหัดรู้สึกตัวเนี่ย มันจะมันจะ ไม่ได้สนใจสภาวะที่เกิดขึ้นแล้ว เราสนใจจิตผู้รู้ที่เรากำลังสร้างจิตผู้รู้ขึ้นมาผ่านสภาวธรรมสภาวธรรมคือสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะปัจจุบัน แต่ความรู้สึกตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่นึกออกไหมเราสามารถที่จะสร้างขึ้นให้เกิดการเห็นความจริง เราอย่าไปสนใจการเห็นสภาวธรรมเราต้องสนใจความรู้สึกตัว คนที่สนใจการเห็นสภาวธรรมมันจะมีความต้องการเห็นต้องการจัดการต้องการทำลายต้องการให้อยู่ต่อแต่เราสร้างความรู้สึกตัวขึ้นมานี่หน้าที่ของเราคือการเจริญสติ นี่คือการเจริญสติ เพราะฉะนั้น เวลาเราหายใจใช่ไหมเราลองหายใจสักห้าครั้งลองนับหนึ่งถึงห้าไปเรื่อยๆ เข้าหนึ่งออกหนึ่งไปเรื่อยๆ อ่ะรู้สึกตัว ระหว่างหายใจก็รู้สึกตัว มันจะมีแวะนะพอเข้าหนึ่งออกหนึ่งบางทีมันมีแวะรู้สึกตัวเข้าสองออกสองมีแวะรู้สึกตัวเนี่ยแหละเขาเรียกความรู้สึกตัว แล้วคนที่อยู่กับความคิดอย่างนี้งงหรือยัง คนที่เราไม่ได้ภาวนาเป็นหรือรู้สึกตัวไม่เป็นเขาจะอยู่กับอะไรอยู่กับความคิดอยู่กับความปวดอยู่กับความเจ็บของเราอยู่กับความรู้สึกตัวนึกออกเมื่อไหร่เราก็ รู้สึกตัวเห็นไหม นึกออกเมื่อไหร่ก็รู้สึกตัว ต่อไปพอเรารู้สึกตัวเป็นนะเราจะรู้อย่างนี้เลยเผลอไปละ คิดอีกละนึกออกไหมเราก็จะรู้สึกตัวเป็นพอรู้สึกตัวเป็นเราจะเริ่มเห็นจิตไหล นึกออกไหมตอนแรกเนี่ยเราก็จะไปอยู่กับสภาวธรรมต่างๆเราอ่านไม่เป็น เราอ่านค่าสภาวธรรมต่างๆไม่เป็น นึกออกไหมเหมือนกับเราเอาหนังสมุดหนังสือเล่มหนึ่งมาใช่ไหมแล้วเราก็มาแปะไว้ที่เนี่ย พอเราเริ่มอ่าน แล้วมันก็เข้าไปอีกตัว D นี่ตัว O นี่ตัว U นี่เห็นไหมหนังสือมันเขียนอย่างนี้ พอเริ่มอ่านสภาวธรรมเป็นก็แปลว่าเราเริ่มรู้สึกตัวเป็น พอเริ่มรู้สึกตัวเป็น เรื่อยๆพอจิตจะไหลไปมันจะรู้สึกเองพอจิตจะไหลเข้าไปหาสภาวธรรมมันจะรู้สึกเองถ้าเราหัดรู้สึกตัวก่อน นึกออกไหมหัดอ่านความรู้สึกตัวในสภาวธรรม ก็คืออ่านสภาวธรรมทุกครั้งที่มีสภาวธรรมอะไรเกิดขึ้นเราหัดอะไรเราหัดอ่านหัดมีความรู้สึกตัว นึกออกไหม อ่ะเรากลืนน้ำลายสิตอนระหว่างกลืนน้ำลายเรากลืนน้ำลาย ให้เรารู้สึกตัว เราคิดดูนะต่อไปถ้าเราทำเป็นเนี่ยพอเราเกิดความกลัวขึ้นมาเรารู้สึกตัวเห็นไหมพอเราเกิดความไม่พอใจขึ้นมา เราจะจำได้ว่าพระอาจารย์เคยสั่งให้รู้สึกตัวเราจะทำเป็นเลย พอเราเกิดความไม่พอใจขึ้นมาเราจะทำไม รู้สึกตัวเห็นไหมเนี่ยถ้าเกิดเรารู้สึกตัวเป็นมันจะเป็นอย่างนี้แต่เราเนี่ยทำซับซ้อนเกินไป ซับซ้อนเกินไป ลองเกิดลองเราลองเกิดความง่วงสิอ่ะลองนั่ง ลองนั่งไปเรื่อยๆสินั่งไปเรื่อยๆนั่งไปเรื่อย อ่ะรู้สึกตัว เห็นไหม มันไม่ได้สนใจสิ่งที่เกิดขึ้นเลยนะมันสนใจอะไรความรู้สึกตัว นึกออกไหม ลอง สนใจแมสที่อยู่ตรงหน้าสิ รู้สึกถึงแมสที่อยู่ตรงหน้า อ่ะแล้วรู้สึกตัว ทำเป็นไหม <laughs> รู้สึกตัว อ่ะทีนี้อยู่ท่านั่งไหนอยู่ท่านั่งนั้นเลย อยู่ท่านั่งนั้นเลยอย่าขยับ อ่ะรู้สึกตัว งงไหมเนี่ยความรู้สึกตัวบางคนพอเขาอยู่ท่านั่งท่าไหนปุ๊บมันรู้สึกขึ้นมาเองแต่มันยังไม่ชัดนะเขาต้องหัดรู้สึกตัวให้มัน บางทีมันรู้สึกขึ้นมาเองเรายังไม่รู้สึกมันไม่จำนะจิตไม่จำพอนั่งเฉยๆปุ๊บมันเป็นความรู้สึกอยู่ภายในแต่เราไม่ได้สนใจไม่สนใจจิตไม่จำนึกออกไหมต้องแบบที่พระบอกอย่างนี้นึกออกไหมแต่ถ้ามันรู้สึกขึ้นมาเองแล้วเราสนใจว่ามีความรู้สึกขึ้นมาอย่างเงี้ยจิตจำละ นึกออกไหม งงไหมคะป้าวิภาวดี ไม่งงคืออะไร เพราะฉะนั้นความรู้สึกตัวเนี่ย มันไม่ใช่สภาวธรรม นึกออกไหมแต่สภาวธรรมเนี่ยทำให้เรารู้สึกตัวอย่างที่พระอาจารย์เคยบอกว่าเวลาเราโกรธความโกรธทำให้เรารู้สึกตัวความไม่พอใจทำให้รู้สึกตัวเราจะรู้สึกอย่างนี้ได้ต่อเมื่อเราเคยทำความรู้สึกตัวต่อสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้ว นึกออกไหม พอเราเดินนึกออกไหมเราเคยรู้สึกตัว เรายิ้ม เราเคยรู้สึกตัวเราพยักหน้าอ่ะลองพยักหน้าไปเรื่อยๆพยักหน้าไปเรื่อยๆอ่ะพยักหน้าไปเรื่อยๆ อ่ะรู้สึกตัว เนี่ยมันจะเริ่มรู้สึกเข้ามาภายในภายในเรื่อยๆเนี่ยเขาเรียกความรู้สึกตัว ใครยังทำไม่เป็นบ้าง